สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับช่องนี้นะฮะ มี อะไรเกิดขึ้นนะฮะ รถคันนี้คุ้นมากนะครับคุ้นมากๆเลย เอ๊ะใครมาวะ
ใครเป็นคนขับเอาง่ายๆว่าใครจะเป็นคนขับอ่ะ
ใครเป็นคนขับ
เพราะว่าเขาไปฝึกมาตั้งสองคนแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ โห
ใครขับมา
โอ้สวัสดีคร
ใครัจะเป็นคนขับอ่ะ
บ ใครเป็นคนขับครับ
ผมว่านกยุงนะ
ใครเป็นคนขับ
พี่ว่านกยุงไหม
อ่ะเออมาลุ้นกันครับพี่อ๋อครับ
พี่ว่านกยุงนะอ่ะ
แล้วรถรถน้องยูเนี่ย
ใคร
เอารถเจ้าของที่นะครับรถเจ้าของที่นะครับ
ฮะฮะ
รถใครเอ่ย
เจ้าเจ้าของที่ครับเจ้าของที่
เอาออกเลยครับเอาออกเลยครับ
นะฮะ
รถก็เจ๋ง
รถก็เจ๋งรถก็เจ๋ง
โอ้โห
รถน้ำมันสีขาว
เดี๋ยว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 
ใครใครใคร
เปิดหน่อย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 เด้อเปิดหน่อย
ใคร ใครขับ
น้องนกยุงเอาเอาเอาไปยังไง
เปิดหน่อยได้ลูกเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ ยไอ้
โอ้ยเก่ง
โอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จัง
้ สาวสวย
มาแล้วมาแล้วนะอ่ะจอดจอด
โอ
แหมสุดย้อดคุณขับเองนะกล้าขับมาด้วยโอ้
เก่งจังขับรถคันใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยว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 เออมันลื่นมันลื่น
โอ้โห
นะฮะ
นึกว่าสาวที่ไหนขับรถมา
อือหือ
ยอด
ยอดไปไปไปเรียนกี่วันครับ
นะครับ
ไปเรียนมากี่วัน
ไปเรียนมา
ฮะ
สองวัน
สองวันเองโอ้
โอ้ ใจใจกล้ามากเงินสองวันขับรถเองเลย
ไปเรียนสองวันมาขับได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องจอดก่อนนะครับเดี๋ยว
อืม
เอาไปเลยนะ
โอ
อ่ะเข้ามาเลย้จุกกันไปเลย
สาวสวยขับรถมาเองกับคุณแม่นะฮะ
เฮ้ย
ไปไป
หยุดหยุด
เรามาลุ้นกันว่า
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้
จอดเลยจอดเลย
เก่งสิ
ททำไมเก่งจังครับ
สองวันเองเนาะ
ค่ะ
ป้าออน
เนี่ยหาที่จอดให้ป้าก่อนได้ไหมเนี่ยเอาตรง
อันนี้อันนี้ขับ
เอา
จอดตรงไหนเนี่ย
เป็นไหมครับนี่ขับเป็นไหมครับ
เอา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 ตันทางไว้ก่อนเลยฮะ
เดี๋ยวนะเป็นเป็นค่ะเป็นค่ะป้าออนก็เป็น
ไม่รถคันนี้ขับเป็นไหม
อ๋อ
อ๋อ เลขมันจะออกงวดนี้บอกมันจะผ่านเลื่อนตรงโคนนี่ดิ
หนักไหมหนักไหมมาผมช่วย
อ๋อ
เออครับครับครับ
ฮะ
ป้าออนมาเป็นเพื่อนปู่กับย่าแล้วนะครับ
ไปไปไหนกันมาครับป้าออน
ฮะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ตั้ง
อะไรนะ
ไปไหนกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือว่าตั้งใจมานี่เลย
อ๋อตั้งใจมานี่ค่ะ
อ๋
เดี๋ยวหาที่แอบ
เสร็จแล้วเหรอ
อ
ที่อยู่ก่อนเนาะ
ดำนาเสร็จแล้วเหรอป้า
เอาขาตั้งเลยนะฮะ
ขาตั้งมาตั้งยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ
หนักข้างหลังน่ะแย่
ว่าอยู่
เหยียบเหยียบลงเหรอฮะอ๋อ
ช่างมันครับช่างมันครับไม่ไม่เป็นไรครับ
ผมก็ไม่เคยมีนะฮะ
มันทรมานทรหด
มันมันใช้ยังไงฮะอ๋อ
ผมไม่เป็นไรโอ้สุด
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รถของ
ยอดมาก
น้องก๋วยเจ๋งเหรอที่
อ๋
ก็เจ๋งก็เจ๋งครับก็
เห็นเขา
อ
เจ๋ง
เออ
มาดูป้าออนนะ
มาสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี
อ่
คร
ทุกคน
าเป็นไงครับเป็น
ับ
นะคะ
ห่วงปู่กับย่านะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนปู่กับย่าครับ
แล้วลุงลุงไปกี่วันเนี่ย
ไปแล้วครับ ไม่แน่ใจครับไม่มีกำหนดครับ
เหรอ เหรอคะ
ครับอาจจะวันสองวันหรือ ไม่มีกำหนดครับ
อ๋อค่ะ
อืม อืม
มาจากบ้านนครพนมโน้
ถ้าบางที
โอ
อ๋ออยู่นครพน้มโอ้จาก
โอ้ยไป
เพิ่งหัดสองวันเนี่ยนะ
นครพนมมา มุกดาหาร
ขับมาเลย
ไม่ตอนไปเรียนสองวัน
สองวันไปเรียนเสาร์
อ๋อ
เออแล้วก็ขับมาเรื่อยนั่นแหละ
อาทิตย์ ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยขับอยู่แล้ว
ไม่ไม่เคย
ดูป้าประจำ ป้าไปให้หลานออกมาก่อน
เนี่ยจะเอาคนเดียวเลยนะน่ะ
ออกมาก่อนป้าออกมาก่อน
มาทางนี้แม่จะได้เยอะๆจะได้ทุกคนด้วยไปสัมภาษณ์เอาคนเดียวเลยแล้ว
ไม่ใช่ขาสั่นดัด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 อยู่แล้วเหรอ
มาดูครับมาดูนะฮะ
ขาสั่นเลยเหรอ
ขาสั่นเลย
เป็น
โค้งโค้งไงโอ้ย ไปเรียนขับรถป้าออนหรือหลาน
โน่คุ้งเตองอยคุ้งเตองอยเนาะ
อือฮึ
ฮะป้าออนหรือลูกสาว
เตองอยเขาเนี่ย
ไปมามาทางไหนอ่ะป้าออนมาทางไหน
เรียน อ๋อทั้งสองคนค่ะ
มาจากทางเตางอย
ค่ะ ค่ะทั้งสอง
ไปเรียนขับรถมาเลยทีเดียว
เรียนพร้อมกัน
นะครับผม
ไหนขอดูใบขอดูใบขับขี่หนะครับ
มา ขอขอดูใบขับขี่นะพี่อ๋อบอก
นี่เย้ครั้งแรกที่มีใบขับขี่
ไม่ได้ไม่ได้มีมีเลขบัตรประชาชนด้วยเหรอ
ปิดปิดปิดจมูกหน่อยปิด
ไม่เราก็ดูไกลๆไง
ให้ดู
จมูกหน่อย
เอาลืมมาปิดจมูกอยู่
ไกล อ๋อ
นี่นะเพราะเพราะว่าไปไปโรงเรียนปุ๊บเขาจะได้อนาคตเพราะว่า
เก็บเลยเก็บเลย
เพราะว่าเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่สอนขับรถปุ๊บเขาจะทำใบขับขี่ให้เลย
อ๋อ
เสร็จสับ
เป็นโรงเรียนสอนขับรถนะครับ เป็นเป็นเป็นไงบ้างขับรถตื่นเต้นไหม
จมูกอ่ะเดี๋ยวเขาก็เห็น
รถใหญ่เกินใช่ไหมมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
มาจากทางมาจากทางไหน
ต้องออกใหม่ต้องออกใหม่
ลบมา
ต้องออกใหม่เอาเป็นคันเล็ก
แล้วทำไมกล้าขับมาจากเตางอยทำไมกล้า ทางเตางอยมันโอ้โหสุดยอดเลย
ทางไหน
ก็มาจากเขาวงนั่นแหละ
นั่นเข้ามา
ผมว่ามาจากเขาวง
อันนี้แม่เอามา
แต่เขาวงก็สุดยอดเหมือนกันเป็นเขา
เออเขาวงก็ลงมาจากก็สูง
ไม่
ไม่ได้เขาวงอันนี้
มาจากสกลมาเตางอย
เออมันก็แหม
มันจนลืมว่าตรงไหนเตางอยเขาวง
ไม่ได้มานานไม่ได้มานาน
มันเป็นทางชันด้วยนะขึ้นมา
โค้งเยอะ
ถ้าป้ามาเนี่ยสงสัยจะเลยโค้งนะ
ต้องใส่จะเลยโค้ง
ดีแล้ว
ขับยาก
ขับรถเป็นนะ
เยอะมากเลยนะ
ยากเลย
ค่ะ
เออก็ดีแล้วไปไหนก็จะให้นกยุงครับ เจ้าก็นั่งไปเฉย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณป้าความคิดดีมากเลยนะคะ
ใช่ถ้าขับเป็นแล้วจะเหนื่อยแล้วกันเนี่ย
ใช่แล้วจะเหนื่อย
สนุกกันทีแรกแหละ
อ๋อนี่ไปกันหมดเลยเนาะแล้วนี่ไม่ไปกันหมด
เอ้าไม่ใช่รู้สึกเพื่อกลับด้านหรือป้า
ไปแล้วพี่กลับมากักตัว
กลับด้านใช่ไหมโอ้
ที่แล้วสิบสี่วันไม่ไปดีกว่าเพราะผู้ใหญ่ประกาศแล้วว่าถ้าใครใครไปกระดุงก็จะกลับมากักตัวทุกคน
อืม
ยอมทิ้งตัว
ยอมทิ้งตั๋วเลยครับ
จองไม่ได้
เพราะพี่จองเมื่อวานแต่ว่าพี่เข้าไปดูใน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 พื้นที่ไงพื้นที่ที่เราเข้าไปอ่ะแดงแดงแล้วก็ห้ามยืนใกล้กันสองเมตรถ้ายืนใกล้กันสองเมตรจับเลยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวถ้าไปขนาดนั้น
เกิน
หมดเกินเลยถ้ายืนเนี่ยตำรวจเห็นถ้าเรายืนใกล้กันสองเกินเข้าไปใกล้กันเลยผัวเมียเข้าไปเนี่ยจับเลย
เลย
ครับ
โอ้
สุดยอดอันตรายเกิน
ขอบคุณนะครับน้องนกยูงนะฮะขึ้นไลน์ไหมเนี่ยขึ้นไลน์ไหมขึ้นไลน์นะฮะ
กระเป๋ากระเป๋าเปิดแล้ว
นี่กระเป๋านะฮะ
เปิดรับโชคครับเปิดรับโชค
อ๋อก็กลับไปบ้านอยู่นครพนม
ดำเรียบร้อย
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
คิดถึงกกอกเหรอ
คิดถึงค่ะแต่ว่าไปนี่แหละขับรถนี่แหละบอกว่าขับรถเป็นเดี๋ยว เดี๋ยวจะมา
ว่าอยู่หายไปนานมากเลยไปเรียนหัดขับรถนี่เองนะครับ
ขับรถเป็นแล้วนะคะรถเร็วส่วนบุคคล
ใช่ ไปขับขี่รถว่าได้ไปขับขี่สบายแล้วไปไหนก็ได้นะครับ
ก็มีคนขับเพิ่ม
คุณแม่ก็สบายนะครับน้องนกยูงขับรถเป็นไปไหนก็ได้นะครับตอนนี้
นกยูงไปเรียนหัดขับรถขับรถมา
ขับ
รถพาแม่มาแล้วแห่งคนเราไปเป็นขับปลูกสินะแม่นค่ะแมนแมนประมาณเนี่ยนะคะ
ป้าป้าอ่อนดำนา
ก็เลยไปสอบซื้อให้ไหมบัดนี้ให้ลุงเสือไปบ้านให้ไหมแล้ว
ก่อนทำก้าใหม่เลยครับนี่
ค่ะ
โอ้ทีแรกเป็นแสดงว่าข้าวเก่าเดี๋ยว
เพิ่นว่าเขาเขาบ่อนบ่แห้ง
อ๋อเขาบ่แห้งเขาบ่แห้ง
พอแล้วเว้านี่เราไปเฮ็ดข้าวปลูกจังซี่นะมันระบ่ขึ้น มันละเน่าไปเลยจังซี่นะ
เขาบ่แห้งเขาบ่แห้ง
ตากไปนานไหม
เขาตากไม่นาน
เลยไปซื้อไปซื้อให้ลุงเสือไปบ้านให้ไหม่แล้ว
ครับผมก็เลยเริ่มต้นใหม่เลยเขานี่
ค่ะ
ก็เลยลาเขาเลยเขานี่
ค่ะ
เรียกว่าจะดำก่อนเขา
ค่ะ
ลาเลยก็เดียว
แต่แต่แต่ตานึงนะขึ้นยาวแล้วนะ
อ๋อพอดำได้
เพราะ ว่าให้ลุงเขาเอาให้สองตาไง
อืม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยตาที่สองเนี่ยเพิ่งไปหวานเมื่อวานเนี่ยนะมั้งเห็น
อืม
เห็นภาษาเขานั่นอยู่ค่ะ
บ้านตอนนี้ก็ยังทันอยู่บ่
ค่ะ
เชิญครับพักผ่อนครับพักผ่อนครับพักผ่อนเลยครับ
ทัน ทันทันยังไม่ลาไม่สายหรอก
ป้าป้า
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ป้าออนทำนานาดำหรือนาหวานป้า
นาดำ
นาดำเนาะ
กลับมาเที่ยวนาดำทำนา
ได้คำถามยิน
เดี๋ยว
นาดำนาดำ
ย้อนเพิ่นมาที่หลังเพิ่นจะเบิ่งใบขับขี่คือกัน
อ๋อป้าออนพรุ่งนี้จะไปทำนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าน้องลูกยงไปทำมาแล้วค่ะ
เอาได้ไม่ได้ไปพร้อมกันเหรอ
ไม่ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เป็นผู้นั่ง
ผู้นั่งไม่เป็นไรแต่ผู้ขับต้องมีก่อนใช่ไหม
ตา สวัสดีนะคะสวัสดีรอบสองนะคะตา
ต้องมี
อ่าคุณตามานะครับ
ลูกกลับไปเอาตา
คุณตา ตาสวัสดีครับคุณตาชาญก็มานะครับ
มันไม่ขึ้น
ตาออนก็มา
เลยไปหาข้าวมาให้ลุงเสือแช่แล้วก็ไปหวานให้ใหม่แล้ว
เอาเอาข้าวมาให้โอมเอาเอาข้าวมาให้โอม
กับข้าวมาให้น้องโอมนะครับ
ตาเมื่อกี้เห็นถือไม้กวาดมาอันนึงเอาไปฝากหมอหนุ่มเหรอคะ
เออมีมีคนมีมี
แปดสองหนอะไร
มีต้นรักอะนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปดสอง
ต้นฮักบอกต้นฮักบอกเออเมื่อวานนี้
แต่ว่า ตามันน่ะขึ้นยาวแล้ว
ว่าจะซื้อซื้อไม้กวาดกับตาตาก็เลย
อืม
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ก็เลยมาให้แล้วไปฝากไว้ตรงนั้น
เห็นถือไม้กวาดก็ไป
ขายไม่กวาดด้วย
อีกหน่อยก็กัปตัน
ไม้กวาดตา
อ่ากัปตันด้วยกัปตันก็สั่งไว้
ครับผมสั่งมาแล้ว
อ๋อ
จะเอามาให้กัปตันอยู่
กับกัปตันเอาแค่ไปหรือยัง เอาไปแล้วนะ
เออเมื่อวานนี้เห็น
ไม้กวาดไม้กวาดดอก
กัปตันจะไปอีกแล้วว่ะโอ้โหเจ๊ก็ลงไปมั่วพี่พี่มานะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon และช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับรถมีรถมานะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้นะฮะใครมานะครับนะฮะ
เตียงผมเมื่อวานผมยกขึ้นรถพี่มานา